สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ พบกับรุ้งจ้านะคะบายรุ้งจ้าวันนี้เราพามาชมความงดงามนะคะ ความสวยงามของพระพุทธรูปปางอุ้มบาท ซึ่งสร้างจากไม้นะคะ ไม้ไม้หนึ่งต้น อันนี้คือต้นขนุน นะคะ ที่หลวงพ่อเจ้าวาดนะคะ พระครู พระครู พระครูปัญญานะคะ พิพัฒคุณศรีคำเสียง นะพระครูปัญญาพิพัฒคุณศรีคำเสียงเจ้าวาดนะคะ วัด อาหนองคูพัฒนา นะ วัดหนองคูนะคะ พัฒนาได้ นำต้นขนุนนะคะมาจากภาคเหนือนะเป็นต้นต้นขนุนจากภาคเหนือนะคะ มา แกะ แกะพระพุทธรูปปางอุ้มบาทนี้ได้สวยงามมากเลยนะคะ ก็ขอนำภาพ พระพุทธรูป ไม้ขนุนสวยๆความงดงามนะคะ วิจิตรศิลป์ในการแกะ สลัก แกะสลักไม้ ต้นขนุน ได้สวยงามงดงามมาก ก็เป็น หลวงพ่อท่านได้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นเอาไว้ให้นะคะลูกหลานพุทธศาสนิกชนได้ มีโอกาสนะคะสักการะ กราบไหว้บูชาพระพุทธรูปที่แกะจากไม้ขนุน มาให้เพื่อนๆท่านผู้ชมผู้ติดตามได้ชมด้วยกันนะคะณวัดหนองคูพัฒนาตำบลขอนแตกอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ สนับสนุนนะคะชมคลิปของเราจนจบนะคะ ขอให้มีความสุขเฮงๆปังๆทุกๆคนทุกๆท่าน ขอบคุณค่ะ